ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คุณวางยาในไวน์หรือ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง อสูรมังกรบาดาลมีพละกำลังเทียบเท่ากับนักรบระดับเซียนขั้นแปดสูงสุดและต่อให้ทั้งสี่คนรวมพลังกันก็ยังสู้มันไม่ไหวถ้าได้มันมาช่วยพวกเขาน่าจะเอาชนะน้ำเต้าตงฉู่ได้สบาย เอออาจารย์เซเวียนออกจะมีปัญหาเล็กน้อยกับคำขอนั้น ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากช่วยแต่เพิ่งจะไม่นานมานี้เองที่เขาทำให้อสูรมังกรบาดาลเกิดความยำเกรงในตัวเขาหากเขาขอความช่วยเหลือมันเพราะน้ำเต้าลูกเดียว ความภาคภูมิใจของเขาจะไปเหลืออะไรจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน อีกอย่างมิติลี้ลับนี้ก็ถูกสร้างขึ้นในรูปแบบที่ไม่อนุญาตให้นักรบระดับเซียนขั้นแปดขึ้นไปเข้ามาได้จริงอยู่ว่ามันอาจเป็นไปได้ที่จะนำอสูรมังกรบาดาลเข้ามาหากเขาเก็บมันไว้ในรังนางพญามดก่อนแล้วค่อยปล่อยมันออกมาเมื่ออยู่ในนี้แต่การกระทำนั้นก็อาจส่งผลให้มิติเกิดความไม่เสถียรและอาจมีปัญหาซึ่งไม่คุ้มค่าเลยกับการนำมันเข้ามา ขณะที่ทุกคนกำลังครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรหลัวชวนชิงก็กัดฟันและประกาศอย่างมุ่งมั่นช่างมันเถอะผมจะใช้ความสามารถที่มีอยู่ในสายเลือดแต่พวกคุณจะต้องช่วยผมด้วยนะ คุณจะใช้ความสามารถเฉพาะของสายเลือดหรือปี้หงอิงขมวดคิ้วแน่ใจนะคุณจะต้องพักฟื้นอย่างน้อยหนึ่งเดือนหากใช้มันและนั่นอาจทำให้คุณล้าหลังจางชุนได้ แม้การปลุกความสามารถของสายเลือดจะทำให้ทายาทของตระกูลนักปราชญ์มีประสิทธิภาพการต่อสู้อันน่าทึ่งแต่ก็จะสร้างความตึงเครียดอย่างมากให้กับร่างกายด้วยเหตุผลนี้พวกเขาจึงเลือกใช้วิธีนี้ในสถานการณ์ที่คับขันจริงเท่านั้น ผมรู้แต่ขอแค่ผมจับมันได้ผมก็จะฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นนักรบระดับเซียนขั้นแปดได้ทันทีที่ฟื้นตัวนั่นเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การแลกหลัวชวนชิงตอบ ด้วยระดับวรยุทธ์ในตอนนี้เขาจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ปีหรืออาจเป็น สิบ ปีกว่าที่จะฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นนักรบระดับเซียนขั้นแปดได้ แต่หากมีน้ำเต้าตงชูเขาจะประสบความสำเร็จภายในเวลาเพียง สาม เดือนดังนั้นการพักฟื้นแค่เดือนเดียวจึงถือเป็นราคาจิ๊บจ้อยที่สมควรจ่าย ฉันเข้าใจแล้วปี้หงอิงพยักหน้าในเมื่อคุณตัดสินใจแล้วก็ทำตามนั้นเถอะ ในโลกนี้ไม่มีของฟรีคงจะเป็นการมองโลกในแง่ดีอย่างไม่ลืมหูลืมตาหากใครคนหนึ่งคิดจะไขว่คว้าของล้ำค่ามาโดยไม่คิดว่าต้องเสียอะไรเป็นสิ่งตอบแทนก่อนจะเดินทางมาที่นี่หลัวชวนชิงก็ได้ตัดสินใจแม่นมั่นแล้วว่าจะต้องยอมสูญเสียอะไรบางอย่างเพื่อเป้าหมายของเขา เมื่อตัดสินใจได้ทุกคนก็แยกย้ายกันไปเยียวยาอาการบาดเจ็บและปรับสภาพร่างกายให้แข็งแกร่งถึงขีดสุด หกชั่วโมงต่อมาพวกเขาก็มายืนอยู่ตรงหน้าน้ำเต้าตงชูอีกครั้ง งออิงใช้บทเพลงบรรเลงปีศาจของคุณขัดขวางการโจมตีของมันหยวนเสี่ยวพยายามชักจูงน้ำเต้าให้เล่นงานคุณอวินเหลียนไห่คุณเข้าโจมตีเคียงข้างผมพวกเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องทำให้สำเร็จให้ได้หลัวชวนชิงพูดอย่างเคร่งขรึม ได้ทุกคนตอบรับ ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มกันเลยหลัวชวนชิงหวาดก้อง ครู่ต่อมาพลังงานมหาศาลก็พวยพุ่งพุ่งอย่างดุเดือดอยู่ภายในร่างของหลัวชวนชิงรังสีของเขาราวกับจะลุกเป็นไฟพื้นที่รอบตัวเขาบิดเบี้ยวไม่เป็นรูปร่าง เขาก้าวออกไปข้างหน้าและเงื้อฝ่ามือขึ้นพื้นที่รอบๆน้ำเต้านั้นดูจะแข็งทื่อไปทันที ฟึบ เมื่อเห็นทีท่าเป็นปฏิปักษ์ที่ตรงเข้าใส่มันน้ำเต้าก็พุ่งเข้าเล่นงานคู่ต่อสู้อย่างดุเดือดแต่พละกำลังที่หลัวชวนชิงได้จากการปลุกสายเลือดนั้นแข็งแกร่งเกินไปมันจะพยายามดิ้นรนแต่ก็ไม่อาจทำลายพื้นที่ของการกักขังไปได้ ตริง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  เสียงพิณที่บรรเลงโดยปี้หงอิงดังขึ้นหยวนเสี่ยวกับอวินเหลียนไห่พุ่งเข้าใส่เพื่อสำแดงกระบวนท่าของตัวเอง เมื่อเห็นภาพนั้นจางเซเวียนถอนหายใจอย่างโล่งอกครั้งนี้พวกเขาคงทำสำเร็จ หลังจากปลุกสายเลือดขึ้นแล้วประสิทธิภาพการต่อสู้ของหลัวชวนชิงจะเพิ่มขึ้นมากกว่าสองเท่าความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ไม่เป็นรองนักรบการแบ่งแยกมิติเลย สมกับที่เป็นอัจฉริยะชั้นยอดของตระกูลหลัวพละกำลังของเขาที่เพิ่มขึ้นจากการปลุกสายเลือดนั้นถือว่าน่าสะพรึงทีเดียว เขาเคยต่อสู้กับจางเฉียนมาก่อนและได้เห็นอีกฝ่ายปลุกสายเลือดของตระกูลจางซึ่งแม้แต่ความแข็งแกร่งของจางเฉียนที่เพิ่มขึ้นนั้นก็ยังเทียบชั้นกับหลัวชวนชิงไม่ได้ ดูเหมือนว่ายิ่งสายเลือดบริสุทธิ์มากขึ้นเท่าไหร่อานุภาพของพละกำลังที่ได้มาหลังจากการปลุกสายเลือดก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ขณะที่จางเซเวียนกำลังครุ่นคิดนักรบทั้งสี่ก็สามารถบังคับน้ำเต้าตงฉู่ให้อยู่กับพื้นได้พวกเขาช่วยกันเตะมันอย่างดุเดือดปี้หงอยิงถึงกับใช้พินทุ่มอย่างแรง เมื่อถูกฝูงชนโจมตีน้ำเต้าได้แต่ตัวสั่นงันงกอยู่กับพื้นเกิดเป็นภาพที่น่าเวทนาตรงข้ามกับความเย่อหยิ่งที่มันเคยแสดงออกมาก่อนหน้านี้ จางเซเวียนพยักหน้าอย่างพอใจเมื่อนึกได้ว่าเขาเคยถูกมันซ้อมหนักหนาสาหัสขนาดไหน แกเก่งกล้านักไม่ใช่หรือจำใส่กะลาหัวไว้ความพยาบาทน่าเป็นของหวาน นี่คือราคาที่แกต้องจ่ายหลังจากทำตัวอดดีกับฉัน ดูซิว่าต่อไปแกจะกล้าทำตัวแบบนั้นอีกหรือเปล่า เมื่อรู้แล้วว่าการต่อสู้น่าจะจบลงด้วยดีจางเซเวียนจึงหันไปมองสายน้ำแห่งพลังจิตวิญญาณที่ไหลอยู่กลางอากาศ เรื่องนี้เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเคยมีเส้นเลือดจิตวิญญาณอยู่ภายในหุบเขาแต่ใครบางคนได้ขุดมันขึ้นจากพื้นดินเพื่อนำไปบ่มเพาะน้ำเต้าตงฉู่ทั้งยังใช้ในการดูแลมิติลี้ลับด้วย ดังนั้นเมื่อถึงจุดหนึ่งมันจึงเกือบจะแห้งเหเลือดไป น่าเสียดายจางเซเวียนถอนหายใจเฮือกใหญ่ ถ้าเส้นเลือดจิตวิญญาณนี้เพิ่งถูกดึงขึ้นมาจากพื้นดินได้ไม่นานความเข้มข้นของพลังจิตวิญญาณที่ไหลเวียนอยู่ในตัวมันคงจะเทียบเท่ากับหินวิเศษขั้นสูงสุด แม้จะมีพลังจิตวิญญาณอยู่ในแม่น้ำมากมายแต่ความเข้มข้นของมันก็ลดลงไปแล้วตอนนี้มันเทียบเท่ากับหินวิเศษขั้นสูงเท่านั้นจึงไม่มีประโยชน์กับเขาสักเท่าไหร่ ขณะที่จางเซเวียนกำลังจะถอนสายตาจากแม่น้ำก็พลันเห็นเถาวัลย์แขวนอยู่ดูเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างที่ไม่เลว มันมีความหนาพอๆกับนิ้วมือแต่เปล่งประกายวาววับราวกับหยกบ่งบอกว่าน่าจะมีพลังจิตวิญญาณอยู่เต็มเปี่ยมก่อนหน้านี้เขาให้ความสำคัญแต่กับน้ำเต้าตงฉู่จึงไม่ได้สนใจมัน แต่เมื่อใช้ดวงตาอย่างรู้ตรวจสอบก็พบว่าเถาวัลย์นี้มีความทนทานอย่างน่าทึ่งทั้งยังมีความเข้มข้นของพลังจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์กว่าหินวิเศษขั้นสูงแบบเข้มข้นเป็นพิเศษเสียอีก ต้องเข้าไปดูใกล้ๆเสียหน่อยเมื่อทนความมาอยากรู้ไม่ไหวจางเซเวียนก็บินเข้าไปด้วยในตาที่บ่งบอกความตื่นเต้น ไม่ช้าเขาก็มายืนอยู่ตรงหน้าเถาวัลย์มันมีสีเขียวสดใสเหมือนกับหยกและเมื่อสัมผัสก็ได้ความรู้สึกเย็นเถาวัลย์นั้นเหมือนกับมีมิติลี้ลับมากมายอัดแน่นอยู่ในตัวมันคล้ายกับรังผึ้ง จางเซเวียนกระพริบตาด้วยความประหลาดใจ เขาได้รับความรู้สึกแบบนี้จากน้ำเต้าเช่นกันนี่คงจะเป็นสิ่งที่คนอื่นเรียกว่าพลังของการแบ่งแยกมิติซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาจะต้องทำความเข้าใจก่อนจะฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นนักรบระดับเซียนขั้นแปด เขานึกว่าพลังแบบนี้คงจะมีอยู่แค่ในน้ำเต้าไม่คิดเลยว่าเถาวัลย์ก็จะมีร่องรอยของพลังนี้เช่นกัน เราจะซึมซับมันได้ไหมจางเซเวียนสงสัยขณะสัมผัสมันอีกครั้งความรู้สึกเย็นเยือกสถานไปทั่วทั้งร่างของเขาจากปลายนิ้วแล้วหนังสือเล่มหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในหอสมุดเทียบฟ้า จางเซเวียนถอนนิ้วออกและถอยออกมา สองถึงสาม ก้าวก่อนจะเพ่งสมาธิเข้าไปในหอสมุดเทียบฟ้าเพื่ออ่านหนังสือ ตึง ตึง แต่ในตอนนั้นเองก็เกิดเสียงดังสนั่นเหมือนกับความดีใจดังมาจากเถาวัลย์มันพุ่งเข้าหาจางเซเวียน ด้วยความตกใจจางเซเวียนเงื้อมือและคว้ามันไว้ เข้าไป ฟืบ ในชั่วพริบตานั้นเถาวัลย์ก็ลอยเข้าสู่แหวนเก็บสมบัติของจางเซเวียน การหายไปของเถาวัลย์ดูเหมือนจะขโมยเอาพลังจิตวิญญาณในแม่น้ำไปได้เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นพลังจิตวิญญาณเดือดพล่านไปทั่วมิติลี้ลับทำให้มันสั่นสะท้านไม่หยุด เมื่อรับรู้ถึงคลื่นรบกวนของพลังจิตวิญญาณหลัวชวนชิงกับคนอื่นๆชะงักไปครู่หนึ่งเขาเหลียวมองรอบๆก่อนจะรีบจัดการซ้อมน้ำเต้าที่อยู่บนพื้น พระก่อตุบ ปึก ด้วยพละกำลังของนักรบระดับเซียนขั้นเจ็ดสี่คนซึ่งใช้ทุกวิถีทางในการเล่นงานมันไม่ว่าจะเป็นดาบกระบี่หอกไม่ช้าน้ำเต้าก็นอนไม่กระดิกกระเดี้ยอยู่กับพื้นดูเหมือนใกล้ถึงลมหายใจสุดท้ายเต็มที น้ำเต้าจะตายนะถ้าพวกคุณยังซ้อมมันอยู่แบบนี้ทำไมไม่พักสักหน่อยก่อนจางเซเวียนรีบเตือนเพื่อหว่านล้อมให้พวกนั้นหยุด ก็ได้หลัวชวนชิงโบกมือจากนั้นทุกคนก็หยุด ในเวลาเดียวกันเขาก็ประกบมือเข้าด้วยกันเพื่อสร้างมิติฟองสบู่ขึ้นมาห่อหุ้มน้ำเต้าตงฉู่ เอาล่ะ เรียบร้อย การห่อหุ้มน้ำเต้าไว้ดูเหมือนจะดูดกลืนเอาพลังงานเฮือกสุดท้ายไปจากหลัวชวนชิงใบหน้าของเขาซีดเพือดขณะที่ทรุดฮวบลงกับพื้นอย่างอ่อนแรง การปลุกสายเลือดนั้นมีระยะเวลาของมันก่อนหน้านี้จางเฉียนสำแดงกระบวนท่าได้เพียงสามท่าก่อนที่จะหมดแรงจนกระทั่งง้างหมัดแทบไม่ไหวส่วนหลัวชวนชิงได้สำแดงไปอย่างน้อยหนึ่งร้อยกระบวนท่าเมื่อดูจากระยะเวลาที่เขาใช้ไปในการต่อสู้กับน้ำเต้าก็ถือเป็นวีรกรรมอันน่าทึ่งทีเดียว ขอแสดงความยินดีด้วย ในตาของหยวนเซียวกับคนอื่นๆบ่งบอกความอิจฉาแต่พวกเขาก็ยังประสานมือและแสดงความยินดีอย่างจริงใจกับหลัวชวนชิง ถึงพวกเขาจะอยากได้น้ำเต้าตงฉู่เป็นของตัวเองแต่ก็ไม่กล้าทิ้งหลักการที่เคยตกลงกันไว้ อีกอย่างด้วยสถานภาพและความแข็งแกร่งของหลัวชวนชิงแม้พวกเขาจะถือเป็นมิตรสหายกันแต่ก็ไม่กล้าทำให้อีกฝ่ายขุ่นเคือง ถ้าไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือของพวกคุณทุกคนผมคงไม่มีทางทำสำเร็จหลัวชวนชิงพูด ขณะที่เขากำลังจะเก็บมิติฟองสบู่กลับเข้าไปในแหวนเก็บสมบัติเพื่อจะได้เก็บน้ำเต้าเอาไว้ใช้หลังจากที่ปรับสภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแกร่งดังเดิมแล้วก็เกิดคลื่นความสั่นสะเทือนระเบิดอย่างกระทันหันออกมาจากน้ำเต้าที่ดูเหมือนจะไร้ชีวิตนั้น แค่ว่าแหวนไม้เอกกอไก่ เกิดรอยฉีกขาดขนาดใหญ่ขึ้นบนฟองสบู่และน้ำเต้าก็พุ่งออกไป เวรแล้วหลัวชวนชิงรีตาอย่างพรั่นพรึง เขาทุ่มเทพละกำลังทุกหยาดหยดเพื่อปลุกสายเลือดขึ้นมาและตอนนี้ก็ไม่อาจเรียกพลังจากร่างที่ไร้เรี่ยวแรงของเขาได้หากน้ำเต้าตงชูหนีไปจริงๆก็ไม่มีทางที่เขาจะยับยั้งมันได้เลย หยุดก่อนหยวนเซียวกับคนอื่นๆก็ตกตะลึงแต่พวกเขาก็รู้สึกตัวอย่างรวดเร็วและรีบตามน้ำเต้าไป หลังจากผ่านความยากลำบากต่างๆและความพยายามมากมายที่พวกเขาต้องใช้ไปในการตามล่าน้ำเต้าตงฉู่แล้วจะปล่อยให้มันหนีไปง่ายๆได้อย่างไร ในเมื่ออีกเพียงก้าวเดียวก็จะสำเร็จแล้ว แต่น้ำเต้าดูเหมือนจะรู้ทิศทางการโจมตีของพวกเขาล่วงหน้ามันส่ายเบาๆและหลบหลีกเลี่ยงการโจมตีได้อย่างง่ายดายแล้วในชั่วพริบตามันก็เร่งความเร็วขึ้นจนเร็วกว่าเสียงและมุ่งหน้าไปยังทิศทางหนึ่ง ตรงเข้าหาจางเซเวียน เฮ้ยจางเซเวียนรู้สึกเหมือนมีมดมากมายไต่อยู่บนหนังศีรษะเขาแทบลมจับ คราวนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะแกพุ่งมาหาฉันทำไม ปรมาจารย์จางระวังด้วยทุกคนตะโกนอย่างร้อนใจ ด้วยความเร็วในการเคลื่อนที่ของน้ำเต้าจางเซเวียนรู้ดีว่าสายไปแล้วที่จะซ่อนตัว จึงได้แต่กัดฟันและกอดตัวเองเอาไว้เพื่อต้านทานแรงปะทะอย่างที่เขาเคยทำมาก่อน ทันทีที่ฝ่ามือของเขาปะทะกับน้ำเต้าตงฉูจางเซเวียนก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่พุ่งเข้ามาน้ำเต้าสร้างบาดแผลบนฝ่ามือของเขาทำให้เลือดพุ่งออกมาเป็นสาย เมื่อเห็นเลือดน้ำเต้าก็ไม่มีทีท่าจะหลบมันกลับส่ายก้นและเตรียมตัวจะสำแดงกระบวนท่าที่สอง ฟิววาววะ คราวนี้มันพุ่งเข้าใส่ท้องน้อยของจางเซเวียน ด้วยความแข็งแกร่งของน้ำเต้าถ้ามันโจมตีเขาได้อย่างจังหละก็ตับไตไส้ผุงคงจะปั่นป่วนไปหมดเขาจะต้องบาดเจ็บสาหัสแน่ ไม่ใช่ฉันนะฉันไม่ได้เป็นคนซ้อมแกพวกที่อยากจับตัวแกนะคือคนพวกนั้นและคนที่ซ้อมแกก็คือพวกนั้นเหมือนกันมันเรื่องอะไรแกถึงพุ่งมาหาฉันละนี่ จางเซเวียนน้ำตาไหลพรากแต่รู้ดีว่าไม่ใช่เวลาจะร้องให้เขารีบอขับเคลื่อนพลังปราณและพยายามคว้าน้ำเต้าไว้ก่อนที่มันจะกระแทกท้องน้อยของเขาแต่ก็ไม่ได้ผลเขาคว้าได้แต่ความว่างเปล่า แต่แล้วจางเซเวียนก็ต้องประหลาดใจเพราะความเจ็บปวดที่เขาคาดไว้ไม่ได้เกิดขึ้นน้ำเต้ากลับหายเข้าไปในท้องน้อยของเขา เฮ้ยจางเซเวียนถึงกับผงะ เขาไม่รู้ว่าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นได้อย่างไร คนอื่นๆก็พากันมองเขาด้วยความสงสัย น้ำเต้าอยู่ไหนจางเซเวียนมองไปรอบๆอย่างร้อนใจแต่ก็ไม่เห็นเขาจึงใช้การรับรู้จิตวิญญาณส่องภายในร่างกายจากนั้นก็ถึงกับปากสั่นทะทะทำไมมันถึงอยู่ในจุดตันเทียนของผมได้ที่นั่งอยู่อย่างสบายใจในส่วนลึกของจุดตันเทียนของเขาคือน้ำเต้าตงฉู่เมื่อรู้สึกได้ถึงการรับรู้จิตวิญญาณที่จางเซเวียนส่งมามันก็ส่ายก้นอย่างลิงโลดราวกับภาคภูมิใจในชัยชนะของตัวเอง อะไรนะ ทุกคนรีบเข้ามาตรวจสอบร่างกายของจางเซเวียนโดยใช้การรับรู้จิตวิญญาณของพวกเขาครู่ต่อมาหลัวชวนชิงก็ร่วงลงไปกองกับพื้นขณะพึมพำคุณซึมซับน้ำเต้าตงฉู่เข้าไปแล้วจริงๆซึมซับหรือ น้ำเต้าตงฉู่จะช่วยให้ผู้ที่ได้ครอบครองมันกลายเป็นนักรบการแบ่งแยกมิติได้หากซึมซับมัน มันก็จะเข้าสู่จุดตันเทียนของเขาหลัวชวนชิงอธิบายขณะในตาเบิกโพลงอย่างไม่อยากเชื่อ แต่กระบวนการซึมซับนั้นซับซ้อนมากไม่เพียงแต่นักรบจะต้องใช้หยดเลือดเป็นบรรณาการให้กับมันที่สำคัญกว่านั้นระดับวรยุทธ์ของเขาจะต้องถึงระดับเซียนขั้นเจ็ดสูงสุดเป็นอย่างน้อยเพื่อให้มันยอมรับเขาเป็นเจ้านาย แต่ในเมื่อคุณเป็นแค่นักรบการละทิ้งช่องว่างขั้นสูงสุดห่างจากขั้นเจ็ดถึงสองขั้นเต็มๆแล้วมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นได้อย่างไร เขาลงทุนลงแรงไปมากกว่าจะเก็บน้ำเต้าตงฉู่ได้แต่ยังไม่ทันจะได้ซึมซับมัน มันก็ดำดิ่งเข้าสู่จุดตันเทียนของคนอื่นเสียแล้วหลัวชวนชิงได้แต่ยกมือกุมหน้าอกด้วยความปวดใจเขาพยายามกดมันไว้เพื่อระงับความเจ็บปวด จางเซเวียนหน้าซีดเมื่อรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นเขาตะโกนอย่างร้อนใจแต่ผมไม่เคยคิดจะซึมซับมันนะไอ้น้ำเต้าแกออกมาเสียดีกว่า เขามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือว่าที่พี่ชายภรรยาของเขาให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการแต่ลงท้ายกลับได้มันมาเป็นของตัวเอง แกทำลายความสูงส่งและความชอบธรรมที่ฉันสร้างขึ้นต่อหน้าว่าที่พี่ชายภรรยาของฉันจนหมดแกไอ้ตัวสร้างความวอดวาย น้ำเต้ายังคงส่ายก้นอย่างสบายใจ แกเห็นน้ำเต้าเริงร่ากับชัยชนะของของมันจางเซเวียนโมโหจนตัวสั่นแต่เพราะไม่มีทางเลือกเขาจึงได้แต่เผชิญหน้ากับหลัวชวนชิงและส่งสายตาขอโทษขอโพยพี่หลัวผมไม่มีเจตนาจะซึมซับน้ำเต้าตงฉู่จริงๆผมรู้หลัวชวนชิงส่ายหน้าและถอนหายใจอย่างจนปัญญาของล้ำค่าก็มีจิตวิญญาณของมันอะไรที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไม่มีประโยชน์หรอกที่จะบังคับมัน แม้เขาจะปวดใจเสียจนแทบกระอักเลือดออกมาได้ทุกขณะแต่ก็ยังเข้าใจเรื่องแบบนี้ได้ดี ในเมื่อน้ำเต้าตงฉูเลือกที่จะดำดิ่งเข้าสู่จุดตันเทียนของจางเซเวียนทั้งๆที่เขาได้ลงทุนลงแรงทำไปทั้งหมดแล้วก็หมายความได้อย่างเดียวว่ามันไม่เคยสนใจในตัวเขาเลยตั้งแต่แรก ผมจางเซเวียนหน้าแดงก่ำด้วยความละอายใจไม่รู้จริงว่าควรจะพูดอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้ นี่มันบ้าบออะไรกันเขาตั้งใจมาช่วยแล้วมาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นต่อไปใครจะกล้าขอให้เขาออกไปช่วยตามล่าสมบัติอีก จางเซเวียนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาความตั้งใจของพี่หลัวในการตามล่าน้ำเต้าตงฉูก็เพื่อฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นนักรบการแบ่งแยกมิติใช่ไหมถ้าผมช่วยคุณให้ฝ่าด่านวรยุทธ์ได้ก็คงจะไม่แตกต่างอะไรไม่ว่าคุณจะได้น้ำเต้าไปหรือไม่ก็ตาม ดูจากความลิงโลดของน้ำเต้าตงฉูมันคงจะไม่ออกมาเร็วๆนี้แน่เรื่องนี้ไม่อาจถือเป็นความผิดของเขาแต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังรู้สึกผิดอยู่ไม่น้อยที่เอาสิ่งที่ควรจะเป็นของหลัวชวนชิงมา ช่วยผมฝ่าด่านวรยุทธ์หลัวชวนชิงประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัดก่อนที่เขาจะส่ายหัวกับคำพูดของจางเซเวียนการฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นนักรบการแบ่งแยกมิติไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะมีผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วนในประวัติศาสตร์ที่ติดแงกอยู่กับวรยุทธ์ขั้นพื้นที่ลวงตาไม่อาจผ่านก้าวสุดท้ายไปได้ถ้าไม่ใช่เพราะอย่างนั้นผมคงไม่ลงทุนเดินทางมาไกลและเสียค่าใช้จ่ายมากขนาดนี้เพื่อมาเก็บน้ำเต้าตงฉูหรอก ถึงชายหนุ่มจะได้แสดงปาฏิหาริย์ออกมาหลายอย่างแต่ความยากในการฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นนักรบระดับเซียนขั้นแปดนั้นจัดว่ายากเกินไปขนาดนักรบที่มีโอกาสดีพอจะได้รับคำชี้แนะจากปรมาจารย์ระดับเก้าดาวก็ยังไม่แน่เสมอไปว่าจะผ่านด่านสุดท้ายนี้ไปได้นะประสาอะไรกับจางเซเวียนที่เป็นแค่นักรบกันและทิ้งช่องว่างขั้นสูงสุดเท่านั้น ก็ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วทำไมคุณไม่ลองเสียหน่อยละจางเซเวียนถาม ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนที่เขายังไม่เคยเห็นหนังสือเทคนิควรยุทธ์ระดับเซียนขั้นแปดก็คงไม่มีทางที่เขาจะช่วยเหลือหลัวชวนชิงให้ฝ่าด่านวรยุทธ์ได้สำเร็จต่อให้หอสมุดเทียบฟ้าจะประมวลข้อบกพร่องของอีกฝ่ายได้ก็ตาม แต่เพราะเขามีความเข้าใจในมิติที่เข้าถึงระดับศาสตร์แห่งการปลดปล่อยมิติขั้นสามแล้วอีกทั้งยังได้ซึมซับน้ำเต้าตงฉู่ด้วย จึงมีความเข้าใจในพละกำลังของวรยุทธ์ขั้นการแบ่งแยกมิติเป็นอย่างดี ด้วยสิ่งนี้บวกกับหอสมุดเทียบฟ้าเขาน่าจะสามารถช่วยให้หลัวชวนชิงก้าวไปสู่วรยุทธ์ขั้นที่สูงขึ้นได้ ลองดูด้วยสภาพของผมตอนนี้ผมจะลองได้อย่างไรหลัวชวนชิงตอบพร้อมกับยิ้มเจือน การปลุกสายเลือดดูดกลืนเอาพลังงานของเขาไปหมดอย่าว่าแต่ฝ่าด่านวรยุทธ์เลยแค่จะเดินแบบธรรมดาก็ยังถือว่ายากเย็นสำหรับเขา อ๋ออย่าห่วงเลยผมมีทางที่จะช่วยคุณบรรเทาผลข้างเคียงจากการปลุกสายเลือดของคุณได้เมื่อพูดจบจางเซเวียนก็เพ่งสมาธิเข้าสู่หอสมุดเทียบฟ้าและเริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับหลัวชวนชิงที่เขาประมวลไว้ เขาได้ประมวลหนังสือเล่มนี้ขณะที่หลัวชวนชิงกับคนอื่นๆกำลังสู้รบกับน้ำเต้าตั้งใจว่าจะใช้มันค้นหาความลับของการปลุกสายเลือดของเหล่าตระกูลนักปราชญ์คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องรับมือกับตระกูลจางในการขอหลัวลั่วชิงแต่งงาน การปลุกสายเลือดจะทำให้เกิดความบอบช้ำต่อจิตวิญญาณสมองและพลังชีวิตทำให้ร่างกายของผู้นั้นอยู่ในสภาพที่หมดพลังในสภาพนั้นนักรบจะไม่อาจสำแดงความแข็งแกร่งใดๆได้เลยและความพยายามใดๆก็ตามที่จะทำให้เกิดพลังย่อมเสียเปล่าเมื่ออ่านจบจางเซเวียนขมวดคิ้ว ทุกคนมีขีดจำกัดของศักยภาพพลังชีวิตและจิตวิญญาณซึ่งการปลุกสายเลือดจะทำให้ต้องใช้สิ่งเหล่านั้นไปเกือบหมดหากมีเวลาไม่มากพอก็ไม่มีทางที่ผู้นั้นจะฟื้นฟูตัวเองให้กลับสู่สภาพเดิมได้ พลังปราณเทียบฟ้าสามารถเยียวยาอาการบาดเจ็บเปิดจุดที่ถูกปิดกั้นในทางเดินพลังปราณและเรียกจิตวิญญาณสมองและพลังชีวิตกลับคืนมาได้เราสงสัยจริงว่ามันจะใช้ได้ผลในสถานการณ์แบบนี้ด้วยหรือเปล่าจางเซวียอนนอครุ่นคิด ด้วยความบริสุทธิ์อย่างน่าทึ่งของพลังปราณเทียบฟ้าเป็นเรื่องง่ายที่พลังปราณจะซึมซับเข้าสู่ทางเดินพลังปราณของนักรบและซ่อมแซมเซลล์ที่ได้รับความบอบช้ำซึ่งในอีกแง่หนึ่งพลังปราณที่สูญเสียไปจากการปลุกสายเลือดก็คงจะเป็นปัญหาแบบเดียวกันดังนั้นจึงน่าจะใช้การได้ เมื่อเกิดความคิดนั้นขึ้นมาจางเซเวียนจ้องตาหลัวชวนชิงและพูดว่าพี่หลัวผมพอมีทางที่จะช่วยคุณให้ฟื้นคืนจากสภาวะอ่อนแรงในตอนนี้อย่างรวดเร็วได้นะ อย่างนั้นหรือวิธีไหนล่ะหลัวชวนชิงถามด้วยความอยากรู้ ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขาได้สร้างปาฏิหาริย์มากมายสารพัดตลอดช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันแม้เขาจะไม่ได้ให้ความหวังกับวิธีการที่ชายหนุ่มพูดถึงมากนัก แต่ก็ยังอยากรู้ว่าชายหนุ่มคิดอะไร ง่ายมากจางเซเวียนสะบัดข้อมือแล้วยื่นไวน์ให้หลัวชวนชิงด้วยสีหน้ามั่นอกมั่นใจคุณก็แค่ต้องดื่มมัน คุณจะให้ผมดื่มไวน์หลัวชวนชิงยังสงสัยว่าชายหนุ่มมีวิธีแบบไหนอยู่ในใจแต่ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้เขาอดเลิกคิ้วไม่ได้ ปี้หงอิงขัดขึ้นร่างกายของหลัวชวนชิงอยู่ในสภาพที่ไม่ดีนักการดื่มไวน์ตอนนี้มีแต่จะทำให้เขาย่ำแย่กว่าเดิม คุณคิดจะให้หลัวชวนชิงดื่มไวน์เอาจริงหรือนี่ดูสภาพของเขาก่อน หยวนเสี่ยวเสริมประมาจารย์จางถ้าคุณอยากดื่มล่ะก็ทำไมไม่ให้ผมดื่มเป็นเพื่อนคุณล่ะ นี่คือวิธีการของผมที่จะช่วยลดผลข้างเคียงจากการปลุกสายเลือดจางเซเวียนอธิบายก่อนจะหันกลับไปมองหลัวชวนชิงพี่หลัวถ้าคุณเชื่อผมคุณควรจะลองดูหากมันสำเร็จหลักก็ผมจะช่วยคุณให้ฝ่าด่านไปเป็นนักรบระดับเซียนขั้นแปดได้ในวันนี้หรือถ้ามันไม่สำเร็จมันก็เป็นแค่ไวน์แก้วเดียวไม่ทำร้ายสภาพร่างกายของคุณหรอก เอออะเห็นจางเซเวียนยืนกรานหลัวชวนชิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าอย่างนั้นก็ได้ เขารับไวน์มาจากมือของจางเซเวียนและจ้องมันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้าและกระดกไวน์ลงไป สู้ ทันทีที่ไวน์ไหลลงไปตามลำคอความรู้สึกแสบร้อนก็เดือดพล่านขึ้นในร่างกายของหลัวชวนชิงแต่ดูเหมือนจะไม่ได้ทำให้สภาพร่างกายของเขาเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใด ขณะที่เขากำลังจะต่อว่าชายหนุ่มที่เห็นเขาเป็นตัวตลกร่างของเขาก็สั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้หลัวชวนชิงในตาเบิกโพลงด้วยความประหลาดใจและร้องว่าไวน์นี้มีบางอย่างผิดปกติกับไวน์นี้ คุณวางยาในไวน์หรือหยวนเสี่ยวจ้องจางเซเวียนด้วยสีหน้าเคร่งเครียดรังสีอันทรงพลังระเบิดออกมาจากร่างของเขา หลัวชวนชิง จางเซเวียน ไม่นะมันไม่ใช่ยาพิษผิวพรรณของหลัวชวนชิงเริ่มดูดีขึ้นแล้วยังไม่ทันที่จางเซเวียนจะได้อธิบายปี้หงอิงก็พูดขึ้นมา ความช่างสังเกตของเธอทำให้เธอเห็นความเปลี่ยนแปลงของหลัวชวนชิงแม้จะเพียงเล็กน้อย ถึงหลัวชวนชิงจะยังดูอ่อนแรงเหมือนเดิมปลดปล่อยพละกำลังไม่ได้แม้แต่นิดเดียวแต่ใบหน้าที่เคยซีดเพือดของเขาก็เริ่มมีเลือดฝาด เมื่อเห็นว่าตัวเองเข้าใจจางเซเวียนผิดหยวนเสี่ยวรีบระงับรังสีของเขาและกระหัวอย่างละอายใจ เขาได้เห็นชายหนุ่มวางยาราชาต่อหางแดงจนตายทั้งยังประกาศว่าจะวางยาพิษจางชุนให้ตายด้วยดังนั้นทันทีที่หลัวชวนชิงพูดว่ามีบางอย่างผิดปกติกับไวน์ความคิดแรกที่แวบเข้ามาในหัวของเขาก็คือไวน์นั้นมียาพิษ ใช้เวลาเพียงไม่นานไวน์นั้นก็ออกฤทธิ์กับหลัวชวนชิงเมื่อไม่มีพลังปราณปกป้องร่างกายของเขาไวน์ที่เข้มข้นก็ออกฤทธิ์ได้เต็มที่ผิวพรรณและร่างกายของหลัวชวนชิงจึงดูดีกว่าเดิม ถ้าก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้ป่วยใกล้ตายที่เหมือนกับยืนอยู่ปากประตูนรกตอนนี้เขาก็เป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่แค่เป็นไข้เล็กน้อยหรืออะไรทำนองนั้น หลัวชวนชิงมองจางเซเวียนด้วยในตาเป็นประกายและถามว่ายังมีไวน์อีกไหม นี่ไงจางเซเวียนส่งให้ ขอบคุณมากหลัวชวนชิงรับไวน์มาและกระดกลงไปอึกใหญ่ ข้อเท็จจริงก็คือหลังจากที่ปลุกสายเลือดขึ้นแล้วผู้นั้นจะปลดปล่อยพลังกำลังไม่ได้อีกเลยตลอดหนึ่งเดือนเต็มๆแต่ด้วยการดื่มไวน์เขารู้สึกได้อย่างเลือนรางว่าสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในร่างกายของเขาเริ่มจะสลายไป นี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อ ใครก็รู้ว่าอาการอ่อนแรงหลังจากการปลุกสายเลือดนั้นเป็นปัญหาที่เกาะกุมเหล่าตระกูลนักปราชญ์มานานนับปีไม่ถ้วน มีการศึกษาค้นคว้ามากมายเพื่อหาทางบรรเทาปัญหานี้แต่ก็ยังไม่มีหนทางแก้ไขที่ทำได้จริง แต่เพียงแค่เขาดื่มไวน์ลงไปก็รู้สึกได้ว่าพลังชีวิตกลับคืนสู่ร่างของตัวเองอย่างรวดเร็วและกำลังจะขึ้นสู่สภาพแข็งแกร่งสูงสุด เมื่อเขาดื่มไวน์แก้วที่สองความอ่อนแรงทั้งหมดก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ปรมาจารย์จางหลัวชวนชิงมองจางเซเวียนอย่างอัศจรรย์ใจอยากรู้ว่าเขาทำได้อย่างไร คุณหลับตาซะและอย่าต่อต้านผมจางเซเวียนโบกมือขัดคำพูดของหลัวชวนชิง จากนั้นเขาก็กระดิกนิ้วแล้วเข็มนับไม่ถ้วนก็ปลิวไป ทันทีที่เข็มเงินปักเข้าไปในร่างของเขาหลัวชวนชิงพลันรู้สึกถึงพลังพิเศษบางอย่างที่ไหลเวียนไปทั่วร่างทางเดินพลังปราณที่เคยถูกปิดกั้นไว้ซึ่งเป็นผลจากการปลุกสายเลือดค่อยๆเปิดออกอีกครั้ง หากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพการปลุกสายเลือดก็เหมือนกับการบังคับเครื่องยนต์ให้ทำงานหนักจนเกินขนาดเมื่อมันเย็นลงพลังงานที่ใช้ไปได้เข้าไปอุดตันทางเดินพลังปราณทำให้การขับเคลื่อนพลังปราณหลังจากนั้นเป็นไปได้ยาก JT CHANNEL ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง